เพราะทุกรอยยิ้มของคุณสำคัญสำหรับเราเสมอ ตลอดระยะเวลากว่า 60 ปี บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจึงมุ่งสร้างรอยยิ้มสู่สังคมไทย จากจุดเริ่มต้นเมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2494 นายจุลินทร์ ล่ำซำและคณะได้ร่วมกันก่อตั้งบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดขึ้น ด้วยเจตนารมณ์ที่จะช่วยแบ่งเบาภาระของรัฐบาลในเรื่องสวัสดิการสังคม และเป็นแหล่งระดมเงินทุนให้กับภาครัฐ ในช่วงที่ประเทศไทยกำลังประสบปัญหาเศรษฐกิจจากผลกระทบของมหาสงครามเอเชียบูรพา ด้วยการดำเนินงานอย่างทุ่มเทเพื่อให้ได้มาซึ่งคุณภาพของงาน ตลอดจนการนำความรู้จากต่างประเทศเข้ามาปรับปรุงระบบงานทำให้บริษัทได้รับความเชื่อถือจากประชาชนเพิ่มมากขึ้น จนมีการขยายตัวสู่สำนักงานแห่งใหม่ ณ ถนนเจริญกรุงในปีพุทธศักราช 2499 เมืองไทยประกันชีวิตเป็นบริษัทประกันชีวิตแห่งแรกที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ แต่งตั้งให้เป็นบริษัทประกันชีวิตในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเป็นบริษัทประกันชีวิตแห่งแรกที่ได้รับใบรับรองมาตรฐาน ISO 9001 เวอร์ชัน 2000 ในปีพุทธศักราช 2541 บริษัทมีความก้าวหน้าและเติบโตอย่างรวดเร็ว จนขยายสำนักงานสาขาไปทั่วประเทศ ภายใต้การบริหารงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของนายโพธิพงษ์ล่ำซำประธานกรรมการ และนายสาระล่ำซำกรรมการผู้จัดการ และประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ปัจจุบัน บริษัทมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่บนถนนรัชดาภิเษกพร้อมอาคารหอประชุมเมืองไทยประกันชีวิต ที่เป็นศูนย์กลางแห่งศิลปะวัฒนธรรมที่สำคัญของกรุงเทพ ซึ่งได้รับรางวัลสถาปัตยกรรมดีเด่น จากสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์บริษัทให้ความสำคัญกับรอยยิ้ม และความสุขของประชาชนชาวไทยมาโดยตลอด ด้วยการให้บริการที่เป็นเลิศ และยังเดินหน้าสนองตอบความต้องการของลูกค้า รวมทั้งขยายกลุ่มเป้าหมายให้ครอบคลุมประชาชนไทยอย่างทั่วถึง มีการร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจที่มีประสบการณ์ในด้านต่างๆ เข้ามารองรับการขยายงาน ซึ่งเป็นที่มาของการร่วมมือครั้งสำคัญกับ AGS Insurance International NV ผู้เชี่ยวชาญด้านการทำธุรกรรมการประกันชีวิตและการเงิน เพื่อนำเทคโนโลยีอันทันสมัยเข้ามาเสริมศักยภาพของระบบการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังได้ร่วมมือกับธนาคารกสิกรไทย เพื่อเพิ่มศักยภาพในการพัฒนาช่องทางการขายผ่านธนาคารอย่างเต็มรูปแบบ ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเพียงใด บริษัทยังคงมีความเด่นชัดในการเป็นองค์กรของคนหัวคิดทันสมัย ที่เป็นผู้บุกเบิกการพัฒนาช่องทางการตลาดที่หลากหลาย ในการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายในทุกกลุ่มและทุกพื้นที่ ทั้งในส่วนของช่องทางตัวแทนขาย การขายผ่านธนาคาร รวมทั้งการขายในช่องทาง Direct Marketing ผ่านเทคโนโลยีและสื่อที่ทันสมัยต่างๆ เช่น Direct Response TV และ Social Media อื่นๆ นอกจากนี้ บริษัทยังสร้างความร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจต่างๆ ในการขยายการบริการในรูปแบบของ Financial Services โดยร่วมมือกับโรงพยาบาลและห้างสรรพสินค้า เพื่อตอบสนองทุกความต้องการของผู้บริโภคที่หลากหลาย ทั้งด้านความคุ้มครองและการออม นอกจากนี้ บริษัทยังไม่หยุดยั้งในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อให้สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ครอบคลุมทุกกลุ่ม ทุกไลฟ์สไตล์ เพื่อประโยชน์สูงสุดของลูกค้า และเพื่อตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านการให้บริการแก่ลูกค้าอย่างดีเยี่ยม บริษัทได้ตั้งศูนย์บริการลูกค้าครบวงจร ที่พร้อมให้บริการแบบ One Stop Service และศูนย์บริการลูกค้าทางโทรศัพท์ 1766 เมืองไทยสไมล์พร้อมกับได้จัดตั้งเมืองไทยสไมล์คลับเพื่อเป็นสื่อแห่งความสุข และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีไปยังลูกค้า เป็นต้นตำรับกิจกรรมเพื่อความสุข และรอยยิ้มของคนหัวคิดทันสมัย สร้างสรรค์กิจกรรมที่หลากหลาย และมอบสิทธิประโยชน์ต่างๆสำหรับลูกค้าทุกไลฟ์สไตล์ ซึ่งได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี อีกสิ่งหนึ่งที่บริษัทให้ความสำคัญมาโดยตลอด คือการพัฒนาบุคลากรฝ่ายขายและพนักงาน ควบคู่ไปกับการเติบโตของบริษัท เราได้สร้างศูนย์การเรียนรู้เมืองไทยประกันชีวิต เพื่อเป็นศูนย์การอบรมหลักสูตรต่างๆ ให้กับบุคลากร เพื่อเพิ่มความรู้ ความสามารถ และนำความรู้ที่ได้ไปปฏิบัติในการทำงาน และให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ยิ่งไปกว่านั้น การบริหารงานอย่างมีจริยธรรม และมีจรรยาบรรณในวิชาชีพ พร้อมยึดหลักบรรษัทภิบาล ถือเป็นหัวใจของการดำเนินธุรกิจที่บริษัทยึดมั่นเสมอมา โดยบริษัทมีการวางระบบการตรวจสอบที่โปร่งใส โดยยึดมั่นในความรับผิดชอบต่อผู้เอาประกัน สังคม และสิ่งแวดล้อมอย่างเคร่งครัด โดยมีเครื่องยืนยัน คือรางวัลที่เราได้รับจากสถาบันต่างๆ จากทั้งภาครัฐและเอกชน พร้อมทั้งรางวัลเกียรติยศในการบริหารงานจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.และรางวัลในระดับนานาชาติ นอกจากนี้ในด้านความมั่นคงแข็งแกร่งทางการเงินบริษัทยังได้รับเครื่องยืนยันจากสถาบันจัดอันดับทางการเงินที่มีชื่อเสียง เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2555 บริษัทได้มีการแปรสภาพจากบริษัทจำกัดเป็นบริษัทมหาชนจำกัดโดยยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาศักยภาพทั้งด้านการดำเนินงานและการบริการอย่างต่อเนื่องควบคู่ไปกับการมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคมไทยให้มีคุณภาพดีขึ้นทั้งด้านสังคมสิ่งแวดล้อมศิลปวัฒนธรรมและการศึกษา อีกทั้งยังคงยึดมั่นในคุณธรรมและหลักบรรษัทภิบาลเพื่อก้าวสู่การเป็นบริษัทประกันชีวิตที่มีความมั่นคงแข็งแกร่งยั่งยืนและพร้อมก้าวสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอย่างมั่นใจไปพร้อมๆกับการสร้างความสุขใจและรอยยิ้มให้เกิดขึ้นกับประชาชนไทยทุกคน